ตึกสองเป็นไงบ้างวะ
ตอนนี้ชั้น1กับชั้น3กูไม่เจอเป้าหมายเลยวะ น่าจะหนีไปได้แล้ว มึงคิดว่าเป็นฝีมือของเป้าหมายแล้วปะ
สภาพศพเหมือนตายมาไม่ต่ำกว่า6 ชั่วโมง ปากซีดเหมือนขาดอากาศหายใจ ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ แล้วข้อมูลของเป้าหมายเราวันนี้เป็นไง
จากประวัติการฆ่ามันเคยฆ่าคนของแก๊งเราไป6 ศพเว้ย ทุกศพอะถ้าแม่งไม่โดนลูกกระสุนปืนยิงเจาะที่หัวก็โดนมีดปักที่ท้ายทอย ดูเหมือนมันอะ จะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้อาวุธเลย
งั้นตัดไอเวนนี่ไปได้เลย เพราะศพเนี่ย โดนฆ่าด้วยมือเปล่า เหมือนจะโดนรัดคอให้ขาดอากาศหายใจ เฮ้ย อย่าจับ ใส่ถุงมือด้วย อีกอย่างนะ มึงรู้ป่ะ ว่างานเนี้ย ไอ้นี่ถูกส่งตัวมาด้วย
ไม่อะ แต่นายหน้าแม่งบอกว่ามันเป็นสายของแก๊งเรา ถูกส่งให้มาจับตาดูและคอยชี้ตัวคนที่เราต้องฆ่าในงานเนี้ย
นั่นแหละคือประเด็น สมาชิกอย่างพวกกูยังไม่รู้เลยว่าไอ้หมอนี่คือสายให้เรา ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยว่าคนจากนอกแก๊งจะรู้
หรือว่า
ถ้าให้กูคาดการณ์นะ ไอเนี่ยโดนสายของอีกแก๊งที่แฝงตัวมาอยู่ในแก๊งของเราลอบฆ่า ซึ่งมันอาจจะต้องอยู่ในแก๊งของเรามานานแล้ว หรืออาจจะนานกว่าพวกเราด้วยซ้ำ ถึงขั้นที่มันรู้ว่าไอ้นี่คือสาย ทั้งๆที่พวกเรายังไม่รู้
ชิบหายแล้วไง
ก่อนอื่น เรียกตัวสมาชิกนักฆ่าที่อยู่ในรัศมี 20 กิโลเมตร และมีประวัติชอบสังหารเหยื่อด้วยมือเปล่ามาให้หมด เราจะหาตัวหนอนบ่อนไส้กัน
ฮัลโหลจอห์นนี่
ว่าไง
ตอนนี้แกอยู่ไหนวะ
ไม่ว่าง
พวกเรามีปัญหาแล้ววะ
ค่อยว่ากันทีหลัง ตอนนี้กำลังจัดการเป้าหมายอยู่
คนในแก๊งของเราโดนฆ่า
เมื่อกี้ว่าไงนะ
เป็นไงบ้างที่ขอไว้
จัดให้ตามคำขอครับน้อง
มีอยู่กี่คนวะ
มี3
ทั้งสามคนเป็นไง
ก็อยู่ในรัศมี20 กิโลเมตรตามที่มึงบอกนะ
โอเค แล้วปืนกูอะ
อยู่นี่ไง อยู่ห้องนี้แหละ มึงลองเปิดเข้าไปดูดิ
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งมาใส่กูทำไมอ่ะเฮ้ยมึงมีปัญหาแล้วมึงมีปัญหาแล้ว
เป็นไงบ้าง
โอเค ถือว่าใช้ได้
แล้วมึงจะเอาไงต่อ
งั้นเข้าไปเลยป่ะ
เอาดิ
ไป
เดี๋ยวมึงโดนกูแน่เดี๋ยวมึงโดนกูแน่ มึงเจอกูมึงเจอกู
เฮ้ย พวกมึงอะเข้ามา
เข้ามาน้องเข้ามาน้อง
เร็วๆดิ
ขอมือหน่อยนะครับสุดหล่อ
ใส่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้ไอ้หนุ่ม
เคน
ว่าไง
เดี๋ยวนายคุมตัวเจซีไปอยู่อีกห้องหนึ่ง ดูไว้ย้ายไปไหน
ได้ ได้ เจซี นายอยู่ไหน
อยู่นี่
อ้าวแล้วกูอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้
แล้วพวกมึงมีธุระอะไรวะ
2 วันก่อน กูกับคู่หูโดนส่งให้ไปกำจัดเป้าหมาย
นี่เป้าหมายมึงเหรอ
เปล่า นี่คือสายของแก๊งเราที่บอสส่งตัวมาเพื่อชี้ตัวเป้าหมายที่เราต้องฆ่า
ทำไมมันถึงตายวะ
ก็นั่นแหละจอนนี่ กูถึงได้เลือกพวกมึงสามคนมาที่นี่ไง เมื่อ2 วันก่อนพวกมึงอยู่ที่ไหนกันวะ
นี่มึงสงสัยกูเหรอ
ก็หนึ่งในพวกมึง3 คนน่ะ
เมื่อ2 วันก่อนกูทำงานอยู่ที่หาดใหญ่
มีหลักฐานหรือเปล่า มีแชทที่คุยกับนายหน้าหรือเปล่า
เฮ้ยของแบบนี้เขาไม่ดูกันหรอก
หรือมึงอยากจะตายอยู่ที่นี่วะ
เชี่ย เออก็ได้วะเอาไปนี่หลักฐานกู
โอเค ถือว่ารอดตัวไป เดี๋ยวกูไปสัมภาษณ์พวกนั้นก่อน เดี๋ยวกูกลับมา ไปเบอร์ดี้ ทำดีมากเพื่อน เคน
ครับ
เดี๋ยวนายกลับไปรอที่ห้องที่มาเมื่อกี้นะ
ได้
เบอร์ดี้ นายไปเซ็ตกล้อง เจซี นายจำกฎเหล็กขององค์กรเราได้ปะ
ห้ามเอาของในสต็อกไปขายเองเหรอ
ไม่ใช่ กฎเหล็กขององค์กรเรา ทุกคนอยู่ด้วยกันเป็นพี่เป็นน้อง ห้ามมีความลับต่อกันและกัน และที่สำคัญ ห้ามหักหลังกัน มึงมีอะไรจะบอกกูปะ
ไม่มีพี่
สัตว์มึงไม่มีเหรอ มึงมานี่ มึงจะบอกไม่บอก
ผมไม่ได้ทำพี่
มึงอย่าโกหก
ผมไม่ได้ทำจริงๆผมไม่ได้ทำ
กูบอกให้มึงบอกมา สัตว์มึงจะบอกไม่บอก
ผมไม่ได้ทำจริงๆพี่
อย่ามึงไม่บอกเดี๋ยวกูยิงนะ
ผมทำเองพี่ ผมเป็นคนเอาไปเอง
ไอ้นี่มันเหมือนยาที่บอสเราใช้เลยนี่หว่า
ไอ้เชี่ยเนี่ยมันติดยา มันไปขโมยของในสต็อกของบอส เอามาขาย บางทีก็เอามาเสพเอง
กูว่าแล้วทำไมแม่งมีพิรุธจัง แล้วมึงจะเอาไงต่อ
เดี๋ยวกูจะไปสัมภาษณ์ไอ้จอนนี่อีกที มึงก็ไปสัมภาษณ์ไอ้เคนไป
แล้วเจซีอ่ะ
มึงก็จัดการเองเลยแล้วกัน
เฮ้ยเฮียพี่อย่าพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเจซีอยู่ไหน
มึงอยากรู้ไหมว่ามันอยู่ไหน เดี๋ยวมึงก็ได้ตามมันไป ไปไปไป เคนเดินไปน้อง วันนี้ได้เวลาสนุกของกูแล้วล่ะ มึงรู้ไหมว่าวันนี้กูเรียกมึงมาทำไม สภาพอย่างมึงอะตาบอดมึงทำอะไรใครไม่ได้หรอกเคนไอ้เหี้ยได้ข่าวว่ามึงตำนานหรอมึงฆ่าอะไรอะมึงฆ่าใครอะกูอยากรู้มึงฆ่าใครหรอที่มึงอยู่ในสมาคมนักฆ่าของกูได้อะเพราะกูนะเคนกูดึงมึงเข้ามาไงไอ้เหี้ยรู้อะกูอยากรู้อยากรู้ อยากรู้ไอ้เหี้ยมึงจะฆ่าใครได้ว่าสภาพตาบอดอย่างมึงกูดูกูว่ารู้แล้วอะไรวะ เดี๋ยวกูมากูขอตบส่งท้ายที่หนึ่ง เฮ้ยพีมึงทำอะไรของมึงวะ
เหี้ยนี่มันเป็นสาย
สายเหี้ยอะไร
มันมีพิรุธ
พิรุธอะไรของมึงวะ
แล้วครั้งแรกที่มันบอกกูมันบอกมันรับงานอยู่แต่เมื่อกี้ตอนกูถามใหม่มันบอกมันกลับบ้านต่างจังหวัด
แล้วมึงจะรีบฆ่ามันทำไม
แล้วมึงจะปล่อยมันไว้ทำไม
ก็มันฆ่าคนในแก๊งเราเราก็ต้องเอาไปทรมานก่อนดิ เอาไปตัดแขนตัดขา
บ้าเปล่าเดี๋ยวมันก็หนีไม่ได้ถ้ามันมีโอกาสหนีไม่ได้มึงจะทำไง
เออ ตายแล้วก็ตายวะ ดีมึงปลอดภัย
เสียเอ้ยเกือบไปแล้วกู ฮัลโหล แน่ใจนะว่าเป็นที่นี่
ชัวร์สายของเราบอกว่าจับตาดูมันสักพักแล้ว
งั้นขอรายละเอียดเป้าหมายหน่อยดิ
ก่อนอื่นขึ้นไปที่ห้อง 405 แล้วนายจะเจอกับชายผมหยิก
เอาปืนมาไหม ใช้เท่าที่จำเป็นอย่าใช้พร่ำเพรื่อ มึงไปตึก2กูไปตึก1เจอกัน ฮัลโหลครับ
เจอสายของเราที่ห้อง 405 หรือยัง มันมีหน้าที่ชี้ตัวเป้าหมายให้มึงต้องฆ่า ฮัลโหล ฟังอยู่ไหม
ฮัลโหล สายของเราเหมือนจะโดนลอบสังหารไปแล้วนะครับ
เป็นไปได้ไง
สภาพศพเหมือนโดนไปเมื่อ6 ชั่วโมงที่แล้วครับ
ยังไงก็ช่าง หาตัวคนร้ายไม่เจอ เข้าใจไหม
อ่าครับ โอเคครับ
เข้าใจหรือเปล่า
ได้ครับ โอเคครับ ฮัลโหลเบอร์ดี้ รีบมาตึกหนึ่งด่วน เรามีปัญหาแล้ว